ค่ะคือต้อหินเนี่ยมันก็คือโรคที่มันเกิดความดันลูกตาที่มันสูงขึ้นค่ะคนสมัยก่อนก็จะเรียกว่าต้อหินนะคะเพราะมันแข็งเหมือนกับหินนะคะทีนี้แรงดันเนี่ยมันทำอะไรนะคะแรงดันเนี่ยมันก็จะกดไปที่เส้นประสาทตาตรงบริเวณขั้วประสาทตาเลยค่ะทำให้เส้นประสาทตาเนี่ยมันค่อยๆบางตัวลงไปค่ะแล้วก็ พอเส้นประสาทตาบางปุ๊บเนี่ยเส้นประสาทตาก็ทำหน้าที่รับภาพใช่ไหมคะก็จะเกิดการสูญเสียไปเรื่องของลานสายตาก็จะแคบเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้คือต้อหินแบบดั้งเดิมนะคะแต่ปัจจุบันเราพบว่าต้อหินเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องมีความดันตาสูงก็ได้ก็เกิดการหายไปของเส้นประสาทตาแบบเดียวกันเลยกับคนที่มีความดันตาสูงนะคะ แล้วก็เกิดได้ทุกช่วงวัยเลย ก็ใช่ละก็คือส่วนใหญ่แล้วมันก็จะพบในผู้สูงวัยเนี่ยแหละนะคะอาการเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีนะคะในช่วงระยะต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยายามรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมามามาตรวจคัดกรองค่ะเพราะว่า เวลาที่ต้อหินมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยส่วนที่เสียไปของลานลานสายตาเนี่ยจะเสียด้านรอบๆค่ะตรงกลางจะยังดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองเห็นจะยังดีทุกอย่างเลย นะคะแต่ว่าเราต้องรู้แล้วแหละว่าเราจะต้องไปตรวจเมื่อไหร่ใครเป็นกลุ่มที่ เสี่ยงที่จะเกิดต้อหินค่ะ จริงๆแล้วเราแนะนำให้คนอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะไปตรวจคัดกรองแล้วแต่ที่พบได้เยอะๆนะคะก็คือประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ก็จะพบเปอร์เซ็นต์ของต้อหินมากขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อกลุ่มประชากรแล้วก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุค่ะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องอายุที่เมื่อกี้เราบอกกันไปว่าเจอในคนอายุเยอะมากขึ้นยิ่งอายุเยอะขึ้นก็จะเสี่ยงมากขึ้นอันต่อมาก็คือมีประวัติในครอบครัวก็คือยังโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นญาติสายตรงอะค่ะอย่างเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ย เราก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกนะคะ กลุ่มคนที่มีสายตาผิดปกติไม่ว่าจะสั้นมากกว่าปกติหรือว่ายาวมากๆอันนี้ก็จะเสี่ยงต้อหินเหมือนกันนะอีกอีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีโรคทางตา หรือว่าได้เคยได้รับอุบัติเหตุหรือผ่าตัดตามาก่อนนะคะกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องต้อหิน อาหารการกิน จริงๆแล้วถ้าถ้าเรื่องอาหารการกินเนี่ยยังไม่ไม่ไม่มี หลักฐานชัดเจนว่าเกี่ยวข้องค่ะแต่ว่าเรื่องของยาบางตัวอย่างเช่นยาสเตียรอยด์อย่างเงี้ยนะคะที่ทั้งเป็นแบบหยอดแบบพ่นแบบรับประทานทั้งหมดเนี่ยมีผลทำให้เกิดความดันตาสูงขึ้นได้ อย่างนี้เป็นต้นหรือไลฟ์สไตล์บางอย่างเช่นการเล่นออกกำลังกายแบบยกเวทอย่างเงี้ยค่ะที่เพิ่มเรื่องของ pressure ในท้องเนี่ยหรือว่าโยคะในบางท่าที่ที่หัวหัวแบบคว่ำลงเงี้ยอันนี้ก็จะทำให้ความดันตาสูงขึ้นได้ค่ะ ต้อหินเป็นโรคที่น่ากลัวอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับเส้นประสาท และเส้นประสาทเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดการทำลายไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่กลับมาสร้างใหม่แล้วนะคะมันก็จะถาวรไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาเจอในระยะท้ายๆตอนที่สายตามันแย่แล้วอย่างเงี้ยการที่เราจะรักษาให้มันกลับมาดีได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือพยายามพยุงให้มันเท่าๆเดิมไม่แย่ลงไปเพราะฉะนั้น เรื่องของการที่จะตรวจสกรีนตรวจคัดกรองแล้วเจอเร็วเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เราก็จะตรวจเรื่องของการการอ่านค่าสายตาก่อนว่าเห็นชัดดีไหมนะคะตรวจเรื่องเอ่อเอ่อเรื่องความดันตา นะคะว่าความดันตาสูงไหมนะขั้วตาเป็นอย่างไรก็ที่เราบอกก็คือเพื่อเพื่อวินิจฉัยก่อนเราก็อาจจะตรวจเพื่อแยกว่ามันเป็นต้อหินชนิดไหนเป็นแบบมุมเปิดมุมปิดอย่างเงี้ยนะคะการรักษามันก็จะต่างกันไปทีนี้มาถึงเรื่องของการรักษาและเรื่องของการรักษาก็จะเป็นเรื่องของตามตามสาเหตุถ้ามันเป็นแบบมุมเปิดส่วนใหญ่เราก็จะใช้ ยาก่อนเป็นยาหยอดซะส่วนใหญ่นะคะหรือไม่ก็เป็นเลเซอร์สำหรับต้อหินมุมเปิดสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการผ่าตัดซึ่งทั้งสามวิธีนี้ก็คือเป็นการลดความดันตา นะคะ ส่วนส่วนต้อหินมุมปิดเนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเราอาจจะทำเลเซอร์ไปด้วยพร้อมๆกันเพื่อป้องกันต้อหินมุมปิดฉับพลัน ซึ่งเดี๋ยวก็ถ้าเกิดมาตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะเป็นคนอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะก็เน้นเรื่องว่าพออายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปอะค่ะก็มาตรวจตาทุกปีแล้วก็อาจจะระบุไปเลยว่าอยากอยากรู้เรื่องต้อหินบอกคุณหมอเลยให้ช่วยดูให้อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้กับอีกอันนึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนที่เป็นต้อหินไปแล้วแล้วเป็นผู้สูงอายุแล้วเป็นต้อหินด้วยอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องของการมองเห็นเรื่องของความกว้างในการมองเห็นเรื่องของความคมชัดในการมองเห็นเพราะฉะนั้นการจัดบ้านสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะก็สำคัญ จริงๆแล้วที่ศิริราชเองมีมีหน่วยที่จะแนะนำให้ความรู้เรื่องนี้นะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นต้อหินเยอะๆแล้วสำหรับคนดูแลด้วยนะคะว่าเราจะจัดการดูแลอย่างไร แม้กระทั่งการแบบจูงก็ต้องมีวิธีการจูงที่ถูกต้องนะคะเพื่อให้เขาเดินได้ไม่ล้มอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่เรารณรงค์ในเรื่องของการตรวจคัดกรองต้อหินนะคะที่โรงพยาบาลศิริราชก็จะจัดงานนะคะ มีการตรวจคัดกรองต้อหินฟรีแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆมีเสวนานะคะในวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะที่ศาลาศิริราชร้อยปีนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยค่ะ